บทที่ 9 การเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning การเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning คือแนวคิดที่เคียงเดี่ยวการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ไม่จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือวัยใดวัยหนึ่ง แต่เป็นการเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ ทุกโอกาสและทุกช่วงอายุเพื่อปรับตัวให้ทันโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว และเติมเต็มศักยภาพของตัวเองอย่างไม่มีขีดจำกัด ลักษณะสำคัญขององค์การเรียนรู้ตลอดชีวิตหนึ่ง ไม่จำกัดรูปแบบเรียนรู้ได้ทั้งจากการศึกษาแบบเป็นทางการ เช่นหลักสูตรออนไลน์การอบรม การเรียนรู้ไม่เป็นทางการ เช่นการอ่านหนังสือดูสารคดีพูดคุยกับผู้รู้ และการเรียนรู้โดยบังเอิญ เช่นจากงานอดิเรกการเดินทางหรือแม้แต่ความผิดพลาด 2. ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง Self-Directed คุณเป็นผู้กำหนดสิ่งที่อยากเรียนและวิธีเรียนรู้โดยอิงตามความสนใจหรือความจำเป็น 3. ตอบโจทย์ชีวิตและงานช่วยให้ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงทางอาชีพ เช่น Upskill Reskill พัฒนาทักษะชีวิตเช่นการจัดการเงินทักษะสังคมสุขภาพจิต 4. ไม่ใช่แค่ความรู้แต่รวมถึงทักษะและทัศนคติเช่นทักษะดิจิทัลการคิดวิเคราะห์ความฉลาดทางอารมณ์ EQ ทำไม Lifelong Learning ถึงสำคัญในยุคนี้ โลกเปลี่ยนเร็วเทคโนโลยีและอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด เช่น AI Blockchain การหยุดเรียนรู้เสี่ยงล้าหลังอายุยืนขึ้นคนยุคใหม่อาจทำงานถึง 60-70 ปีต้องอัปเดตตัวเองเสมอเพิ่มโอกาสในอาชีพบริษัทต้องการคนที่เรียนรู้ต่อได้ ไม่ใช่แค่ความรู้เดิมชีวิตมีคุณภาพช่วยให้เข้าใจตัวเองมีความสุขจากการค้นพบสิ่งใหม่ ตัวอย่างการนำไปใช้จริงวัยทำงานเรียนคอร์สออนไลน์ด้าน Data Analysis เพื่อเปลี่ยนสายงานผู้สูงอายุเรียนภาษาใหม่เพื่อไปเที่ยวหรือใช้สมองป้องกันอัลไซเมอร์นักเรียน นักศึกษาฝึกทักษะนอกตำราเช่นการนำเสนอการคิดสร้างสรรค์ วิธีเริ่มต้นเป็น Lifelong Learner 1 ตั้งคำถามกับตัวเอง วันนี้ฉันเรียนอะไรใหม่ได้บ้าง แม้จากเรื่องเล็กๆ 2. ใช้ทรัพยากรฟรีเช่นคอร์สออนไลน์ Coursera YouTube ห้องสมุด พอดแคสต์ 3. สร้างนิสัยการเรียนรู้อ่านหนังสือวันละ 10 นาทีฟังพอดแคสต์ระหว่างเดินทาง 4. ไม่กลัวผิดมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน 5. แลกเปลี่ยนกับคนอื่นคุยกับผู้มีประสบการณ์หรือเข้ากลุ่มเรียนรู้ การศึกษาไม่ใช่การเติมน้ำลงในถัง แต่คือการจุดไฟแห่งความอยากรู้ วิลเลียม บัตเลอร์ เยตส์ การเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ใช่แค่เรื่อง การเรียน แต่คือวิธีคิดและการใช้ชีวิตที่ช่วยให้คุณเติบโตอย่างมีความหมายในทุกช่วงอายุค่ะ-9.1 เทคนิคการเรียนรู้อะไรก็ได้อย่างรวดเร็ว เช่น Rapid Learning Rapid Learning การเรียนรู้อย่างรวดเร็ว คือวิธีการเรียนรู้ที่ออกแบบมาให้ เข้าใจและเชี่ยวชาญสิ่งใหม่ๆ ในเวลาสั้นๆ โดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์การรู้คิด Cognitive Science และเทคนิคเฉพาะเพื่อให้สมองดูดซับข้อมูลได้เร็วที่สุด เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเรียนทักษะใหม่ในเวลาจำกัด เช่นต้องเตรียมสอบใน1สัปดาห์เรียนภาษาเร็วๆก่อนไปเที่ยวหรือ upskill งานด่วน 7 เทคนิค Rapid Learning ที่ได้ผลจริง 1. ตั้งเป้าหมายชัดเจนแบบ SMART Specific เจาะจง ไม่ใช่ อยากเรียนภาษา แต่เป็นเรียน 50 คำศัพท์ภาษาเกาหลีใน 3 วัน Measurable วัดผลได้ กำหนดตัวชี้วัดเช่น ทำแบบทดสอบผ่าน 80% Achievable ทำได้จริง ไม่ตั้งเป้าใหญ่เกินไป เช่นเรียนทั้งตำราใน 1 วัน 2. ใช้กฎเศษ 80 ส่วน 20 Pareto Principle โฟกัสที่ 20%ของเนื้อหาที่ให้ผล 80%เช่นเรียนภาษา จำศัพท์ที่ใช้บ่อย 20%ก่อนเรียนเขียนโปรแกรม ฝึกฟังก์ชันพื้นฐานที่ใช้จริงบ่อยๆ 3. Active Learning การเรียนรู้แบบลงมือทำ สมองจำได้ดีกว่าเมื่อมีส่วนร่วมแทนการอ่านเฉยๆ สอนคนอื่นแม้จะยังไม่เก่ง Feynman Technique ทำแบบฝึกหัดหรือโปรเจกต์เล็กๆ ทันทีใช้ Mind Map เพื่อสรุปความเชื่อมโยง 4. Spaced Repetition ทบทวนเป็นช่วงๆ ทบทวนเนื้อหาในช่วงเวลาที่เพิ่มขึ้น ใช้แอปเช่น Anki Quizlet ตัวอย่างตารางทบทวน 10 นาทีหลังเรียน 1 วัน 3 วัน 1 สัปดาห์ 5. Chunking แบ่งข้อมูลเป็นก้อนเล็กๆ สมองจดจำข้อมูลกลุ่มเล็กได้ดีกว่า เช่นเรียนพิคาโซ แบ่งเป็นการจับคอร์ด strumming ฝึกเพลงสั้นๆ เรียน coding แบ่งเป็น loop ฟังก์ชันโปรเจกต์ย่อย 6. ใช้ multisensory หลายประสาทสัมผัส กระตุ้นสมองหลายส่วนพร้อมกัน ฟังพอดแคสต์เขียนสรุปพูดอธิบายเสียงดังดูวิดีโอวาดไดอะแกรม 7. Eliminate Distraction กำจัดสิ่งรบกวน ใช้ Pomodoro Technique เรียน 25 นาทีพัก 5 นาที ปิดการแจ้งเตือนโซเชียลมีเดีย ตัวอย่างการประยุกต์ Rapid Learning เรียนภาษาเร็ว ใช้แอป Duolingo ท่องศัพท์วันละ 20 คำดูซีรีส์ภาษานั้นๆ ไม่มีซับไตเติล เตรียมสอบด่วน สรุปโน้ตด้วยสีทดสอบตัวเองด้วย flashcard upskill งาน เรียนคอร์สออนไลน์แบบเร่งรัดฝึกทำโปรเจกต์จำลอง ข้อควรระวัง Rapid Learning ไม่ใช่การยัดเยียดข้อมูลในเวลาสั้นๆ แต่คือการเรียนอย่างชาญฉลาดหลังเรียนจบควรทบทวนและนำไปใช้จริงเพื่อให้ความรู้คงทน การเรียนรู้เร็วไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือการใช้สมองให้ถูกวิธี ลองเลือก 1-2 เทคนิคไปปรับใช้แล้วคุณจะแปลกใจว่าตัวเองเรียนรู้ได้เร็วขึ้นมาก-9.2 การใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ออนไลน์คอร์ส พอดแคสต์ book การใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ออนไลน์คอร์ส พอดแคสต์ book เทคโนโลยีได้เปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ของเราไปอย่างสิ้นเชิง ทำให้เราสามารถเข้าถึงความรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลาและมักมีต้นทุนต่ำกว่าการศึกษาแบบดั้งเดิม 1. คอร์สออนไลน์ ออนไลน์คอร์ส คืออะไร การเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาเพื่อสอนทักษะหรือวิชาเฉพาะทาง โดยอาจมีทั้งวิดีโอเลคเจอร์ แบบฝึกหัด ใบประกาศนียบัตร แพลตฟอร์มยอดนิยม Coursera edX คอร์สจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ Udemy Skillshare คอร์สสั้นๆ ทักษะเฉพาะทาง LinkedIn Learning เน้นทักษะอาชีพ ข้อดี เรียนได้ตามจังหวะตัวเองมีเนื้อหาครอบคลุมทุกสาขาบางคอร์สมีใบรับรอง ใช้สมัครงานได้ เคล็ดลับใช้งาน เลือกคอร์สที่มีรีวิวดีและสัดส่วนการเรียนจบสูงตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่นเรียนสัปดาห์ละ 2 บท 2. Podcast Podcast คืออะไร เนื้อหาการเรียนรู้ในรูปแบบเสียงที่สามารถฟังระหว่างทำกิจกรรมอื่น เช่นขับรถออกกำลังกาย ประเภทพอดแคสต์เพื่อการเรียนรู้ ความรู้ทั่วไป The Joe Rogan Experience TED Talk Daily ทักษะอาชีพ The Gary Vee Audio Experience การตลาด ภาษา Coffee Break Language ข้อดี เรียนรู้แบบ multitasking ได้ยินแนวคิดจากผู้เชี่ยวชาญทั่วโลก อัปเดตความรู้ล่าสุดแบบเรียลไทม์ เคล็ดลับใช้งาน ใช้แอปเช่น Spotify Apple Podcast หรือ Podbean เลือกตอนที่สั้นกว่า 30 นาทีถ้าเพิ่งเริ่ม 3. หนังสือดิจิทัล อีบุ๊กและ Audiobook คืออะไร หนังสือที่อยู่ในรูปแบบดิจิทัล อ่านผ่านอุปกรณ์ หรือเสียง ฟังเหมือนพอดแคสต์แต่เป็นหนังสือทั้งเล่ม แพลตฟอร์มยอดนิยม Kindle Amazon Google Play Book eBook Audible Storytel Audiobook ข้อดี พกพาง่ายเก็บได้เป็นร้อยเล่มในเครื่องเดียว Audiobook ช่วยให้ อ่าน หนังสือขณะทำกิจกรรมอื่นประหยัดกว่าหนังสือพิมพ์ และบางเล่มฟรี เคล็ดลับใช้งาน ใช้ Text to Speech ถ้าอยากให้เครื่องอ่านอีบุ๊กให้ฟังหาหนังสือฟรีใน Project Gutenberg หนังสือคลาสสิกลิขสิทธิ์หมด วิธีเลือกเทคโนโลยีการเรียนรู้ให้เหมาะกับตัวเอง 1. ถ้าชอบการเรียนรู้มีโครงสร้างคอร์สออนไลน์ มีแบบทดสอบใบประกาศ 2. ถ้าเวลาน้อยแต่อยากได้ความรู้เรื่อยๆ พอดแคสต์ audiobook 3. ถ้าชอบอ่านลึกๆอีบุ๊กสรุปเนื้อหาด้วยแอปเช่น Notion เทคโนโลยีไม่ได้แทนที่ครูแต่ขยายโอกาสให้ใครก็เป็นนักเรียนได้ ลองผสมผสานหลายรูปแบบเข้าด้วยกัน เช่นฟังพอดแคสต์ระหว่างเดินทางเรียนคอร์สออนไลน์วันละ1ชั่วโมงอ่านอีบุ๊กก่อนนอนคุณจะพบว่าการเรียนรู้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโดยไม่รู้ตัว-9.3 การพัฒนาทักษะในยุคดิจิทัล Digital Skill การพัฒนาทักษะในยุคดิจิทัล Digital Skill คืออะไร ในยุคที่เทคโนโลยีขับเคลื่อนทุกอย่าง ทักษะดิจิทัล Digital Skill ไม่ใช่แค่ความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน แต่หมายถึงความสามารถในการใช้เครื่องมือดิจิทัลเพื่อแก้ปัญหา สร้างมูลค่าและปรับตัวในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว Digital Skill แบ่งเป็น 3 ระดับหลัก 1. พื้นฐาน Basic Digital Literacy การใช้คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน การค้นหาข้อมูลออนไลน์ Google YouTube การสื่อสารผ่านอีเมลหรือแชท 2. ขั้นกลาง Intermediate Digital Skill การใช้โปรแกรมสำนักงาน Word Excel PowerPoint การตลาดออนไลน์ Facebook Ads SEO การใช้งานคลาวด์ Google Drive Dropbox 3. ขั้นสูง Advanced Digital Skill การเขียนโปรแกรม Python JavaScript การวิเคราะห์ข้อมูล Data Science Excel ขั้นสูง AI Prompt Engineering การใช้ AI เช่น ChatGPT Midjourney Blockchain Cryptocurrency ทำไม Digital Skill ถึงสำคัญ ตลาดงานต้องการองค์กรหาคนที่มีทักษะดิจิทัลเพิ่มขึ้น 60%ข้อมูลจาก World Economic Forum เพิ่มโอกาสสร้างรายได้เช่นขายของออนไลน์ ทำคอนเทนต์ รับจ้างอิสระ ฟรีแลนซ์ ช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้นใช้แอปธนาคาร telemedicine เรียนออนไลน์ 5 วิธีพัฒนาทักษะดิจิทัลด้วยตัวเอง 1. เริ่มจากสิ่งที่จำเป็นที่สุดถ้าทำงานออฟฟิศฝึก Excel PowerPoint ถ้าอยากหารายได้เสริมเรียนการตลาดออนไลน์ ถ้าสนใจอาชีพใหม่เรียน coding หรือ Data Analysis 2. ใช้แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ฟรี ราคาประหยัดคอร์สฟรี Google Digital Garage Coursera YouTube คอร์สภาษาไทย Skilllane Kundio Bontodev 3. ฝึกผ่านการทำโปรเจกต์จริงตัวอย่าง สร้างเว็บไซต์ส่วนตัวด้วย WordPress วิเคราะห์ข้อมูลด้วย Excel Google Sheet ทำคอนเทนต์สั้นๆใน TikTok Instagram 4. ติดตามเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆ อ่านข่าวเทคจาก The Verge TechCrunch ฟังพอดแคสต์เช่น Deep Tech The Secret Sauce 5. ใช้ AI เป็นผู้ช่วยเช่น ChatGPT ช่วยเขียนโค้ด สร้างไอเดียคอนเทนต์ Canva AI ออกแบบกราฟิกอัตโนมัติ Notion AI จัดการข้อมูลและสรุปเนื้อหา อาชีพที่ต้องการทักษะดิจิทัล และเงินเดือนเฉลี่ย อาชีพทักษะที่ต้องมีเงินเดือนเริ่มต้น บาท Digital Marketer SEO Facebook Ads Analytics 25,000-50,000 Data Analyst Excel SQL Python 30 0 0 0 70 0 0 0 U UI Designer Figma Adobe XD 35,000-80,000 Freelance Programmer HTML CSS JavaScript 40,000 -120,000 ตัวอย่างแผนพัฒนาทักษะดิจิทัล 3 เดือน เดือน 1 เรียน Excel ขั้นสูง Google Analytics เดือน 2 ฝึกทำโปรเจกต์วิเคราะห์ข้อมูลจริงเดือน 3 สร้างพอร์ตโฟลิโอออนไลน์ ใช้ WordPress Notion ในยุคดิจิทัลการไม่พัฒนาทักษะคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไรหรือทำงานอะไร ทักษะดิจิทัลคืออาวุธสำคัญที่ทำให้คุณอยู่รอดและเติบโตในโลกใหม่นี้